รวมคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้ BTS ย่านสุขุมวิท โครงการ Bangkok Feliz อยู่สุขุมวิท หกสิบเก้า ใจกลางสุขุมวิท และอยู่ติดกับ BTS พระโขนง โครงการคอนโดมิเนียม IDEO Mobi อยู่สุขุมวิท แปดสิบเอ็ด ใจกลางพระโขนง ใกล้ BTS และใกล้ทางด่วน มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่ โครงการคอนโดมิเนียม VIA BOTANI ย่านสุขุมวิท สี่สิบเจ็ด ใจกลางสุขุมวิท ใกล้ BTS ใกล้ห้าง เอ็มโพเรียม และโรงพยาบาลสมิติเวช เป็นเจ้าของบ้านพร้อมอยู่ได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษเฉพาะที่ Jaymart